40 บาทจะอยู่ยังไงล่ะ
โอ้โหแทบจำบ้านไม่ได้ไม่ได้มาหลายเดือน
เฮ้ยทำไมมันทรุดโทรมขนาดนี้วะเนี่ย
เออ ก็เฮ้ยทำไมบ้านมัน โอ้โห
นี่ ถ้าเป็นไปได้ห่างกันสักพักได้ไหม
แต่งตัวดีซะด้วยเดี๋ยวมึงเมียมีเมียแบบนี้มึงไม่ภูมิใจหรอวะฮะ
มันไม่ได้อ่ะ
นี่แล้วน้องสาวกูนี่นะ
เออ
มีเมียจะไปทำไมชายตาไม่เอานะ
รู้แล้ว
แล้วบอกเมียมึงอย่าไปทำน้องกูเป็นเมียด้วยไม่เอานะ
เมีย
เขาเป็นผู้หญิง
เผื่อคิดจะเปลี่ยนเพศ
เนี่ยเห็นหน้ามึงไม่กล้ากินกั้งทอดกระเทียม กูไปโดนเส้นเมาเขา
มา
คอยดูนะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ถ้ากลับมาบ้าน
เดี๋ยวพา
ด่าให้จำบ้านไม่ได้เลย
จันแล้ว น้องพี่
นั่นไงมาแล้วพี่
โอ้โห สักอะไรลูกพี่ไม่ได้
สักกะเลียนแกนี่นะโหไม่ต้อง
จันแล้วโอ้โหก่อนพี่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 
กอดฉันเลยนะฉันโกรธแกแล้วเรื่องแกนี่นะทิ้งฉันได้ยังไงดูที่ไปทำงานตั้งหลายเดือนไม่แล้วเก่ามึงจะเป็นใครจะเสนอหน้ามาไม่กอดกูมึงนี่มันอ้วนจริงเลย
เฮ้ยก่อนพี่ก่อนพี่ก่อนพี่น้องโอ้ย อะไรวะเฮ้ย ไม่ฟังเลย
อ้าวแล้วมึงยังไงมึงมายืนด่าผัวกูได้ไงมาชี้หน้าแล้วมาผลักผัวมึงมีปัญหาอะไรกับผัวกู
มึงใจเย็นก่อนเฮ้ย
มึงบอกกูมาเลยตัวต่อตัวได้เลยนะยังไงก็ได้
โอ้ย เฮ้ย
แกะไม่ออกว่ะต้องใช้ทั้งถุงเลยอ่ะ
เยอะหาย
เธอ
ว่า
ปลายผมกูไหมไหม
โอ้โห
ไม่รู้ทะเลาะเลย
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ที่เห็นน่ะ
อะไร
กาก
เอ้ย
อ๋อ โห
ไปนี่
ตายแล้ว ไปบ้านเปื้อนหมดแล้วเนี่ยบ้านละท้อหมดเลย
มานั่งนั่งนั่งพูด
แกไม่ต้องเลยทิ้งฉันได้ยังไงเนี่ย ไปทำงานตั้งหลายเดือนทิ้งตังค์ให้ฉัน40 บาท
นั่งก่อนนี่มึงน้องหรือแม่วะเนี่ยเขาพูดชนจะชนไม่หยุดเลยฮะ
ดูสิ ลูกผัวก็ไม่มีกับเขา
อย่าเพิ่งมีไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนขโมยกิน
บ้าหรือเปล่า
ที่ไม่ได้มานะพี่มีหน้าที่ที่กลับมาไม่ได้
ก็รู้ว่ามีหน้าที่อ่ะแต่ฉันอ่ะ
ก็ห่วง เฮ้ย ทำไมบ้านเหลือแค่นี้ทำไม
แหม
ของเข้ามันไปไหนหมด
เดี๋ยว
ไม่น่าถาม
นี่
ฮะ
เดี๋ยวถ้าตามอีกครั้งนะกูจะถีบซะให้ร่วงเชียว
อย่าหึงเขาดิ
ไปประจำที่
ชอบคนใส่แว่นเหรอ
<laughs> หึงเขา
เขามีสามีแล้ว เขามีสามีแล้วสามีเขาก็หน้าตา มึงเป็นอะไรนักหนาวะไอ้ชอน
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นคนที่หึงผัวมากเลยเนาะ
ผัวเขาหล่ออ่ะ
แล้วผัวเยอะซะด้วย
เขาก็สวยอะทำไมอะ
<laughs> สวย
นี่วุ่นวายกับครอบครัวแกเถอะ
<laughs> นี่เอางี้นะ
ไง
เดี๋ยววันนี้พี่กลับมาเนี่ยพี่ดูเขาเป็นห่วงน้องเอาเงินมาให้ก้อนหนึ่งเพราะจะไปหลายเดือน
จริงเปล่า เดี๋ยว เงินเดือนแก
เออเอามาให้เยอะเลยแล้วก็เสื้อผ้าอีกเยอะเลยซื้อมาฝาก
ดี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  จริงนะ
แต่ไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนมาด้วย
โอ้โหมาคนเดียวไม่พอ
อันนี้เมียเพื่อนพี่
เดี๋ยวมัน
มึงจะเล่นลิเกไหม
โอ้ย ฟานเก็บอะไรไม่อยู่แล้ว เขาถ่ายรูปกันอยู่
เมียเพื่อนพี่เหรอ
เมียเพื่อน
ทำไมหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดเลย
<laughs> ไม่เขาดูก็อดซิลล่าบ่อยก็ชอบหน้าเลยเพื่อน
ใครเนี่ย ไม่เหมือนมากเหมือนมากเลยอ่ะโอ้โห
เออ
มากันเลยเยอะแยะเลยฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอกนะ
เฮ้ยเขามา
โอ้
แวะพักแต่เช้าก็เข้าแล้วนี่เพื่อน
ต้อนรับไงไหวอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
ออกไปรับเพื่อนผมหน่อย
น่ารำคาญนะ
ไปอีกสองคนอยู่นอก
เฮ้ย
มีอีก
อีกสองคน
เออ
โอ้โห เดี๋ยวความสัมพันธ์สองคนนี้ดูแปลกๆนะ งงมาก
เปล่าครับเอาไปออกไปรับผม เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูออกไป
ไปรับเพื่อนเข้าบ้านเพื่อนพี่ไป
น่ารำคาญมากเลยโอ้โหมาคนเดียวไม่พอยังพาพวกมาตั้งเยอะตั้งแยะดูสิ
ที่ออกปาก
สวัสดีครับ
อ๋อ นี่เหรอเพื่อนพี่มาจะบอกอะไรให้รู้นะว่าบ้านนี้ฉันไม่ต้อนรับรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะไม่ต้อง
ครับคือว่าผมอ่ะ นี่มาขอน้ำกินสักถังนึงนะครับคุณผู้หญิงขอน้ำสักขอนี่
ปากมึงเนี่ยนะหยุดพูดหยุดพูดเลยบอกเลยนะบ้านหลังนี้นะไม่ไหลไฟดับข้าวดิบ
ข้าว ไม่ ว่าผมไม่ได้กินเดี๋ยวผมกินมา
วันนี้กูชนะ
ผมไม่ได้จะกิน
มึงไม่ต้องมาพูดเลยบอกเลยว่าบ้านเนี่ยไม่ต้อนรับมันเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้อนรับบ้านหลังนี้นะไม่ไหลไฟดับข้าวดิบ
หอยจอ กินหอยจอ หอยจอปู แล้วผมก็กินก๋วยเตี๋ยวด้วยผมไม่ได้กิน ข้าว
มึงไม่ต้องเล่าหรอกจริงๆเลยนะโอ้
ผมไม่ได้เอาข้าวผมกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วโอ๊ยอย่าไปจับหัวผมไม่ได้เดี๋ยวก็บังตก
ย ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้อนรับ
อะไรไม่
น้ำไม่ไหล ไฟดับข้าวดิบ
ได้
ใส่หัวไป
ผมไม่ใส ผมไม่ใส
ทำไม
นู่นเขารู้นะหัวใส
คนละสายกันแล้ว
อย่ามายุ่งกับพระพยอมกู
เนี่ย เพิ่งเคยเห็นนี่แหละกระเทย
ทำไมวันนี้ดื้อด้านอย่างนี้ไป
อะไร
ไม่ต้อนรับไง
ตอนที่ผม
ใส่หัวไปใส่หัวไป
ไม่ได้มาร้ายผมน่ะมาดี
น่ารัก ยังไม่ได้เข้าไปเลย
มันไม่คุยกับพี่แล้วอ่ะ
เขาไม่คุย
มันไม่คุยกับกูแล้วเพื่อน
เฮ้ยไปดูที่ไหน
ขอโทษนะครับรบกวนขอน้ำดื่ม
นี่ พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมบอกแล้วไงว่าน้ำไม่
พอดีว่า เพื่อนผมอยากจะดื่มน้ำสักถังหนึ่ง
น้ำไหลจอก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 ข้าวฟูเต็มหม้อเลยจ้า
โอ้โหข้าวฟูน้ำไหลจ๊อก
เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาใจ
เอาเถอะ
เย่
มึงตีอะไรขนาดนี้
หมดแล้วมั้งหักหมดแล้วมั้งไอ้ชิ้น
พี่หนูเป็นไงลูก
ร้องอะไร ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดใดๆทั้งสิ้น อยู่เฉยๆไม่ต้องพูด
แต่เดี๋ยวทำเป็นสะเอียนเดี๋ยวนะ
โอ้โห ไม่ต้องพูด
ใครเนี่ยมันจากกัน
อะไรเนี่ย
นี่ให้มารับเพื่อนแล้วมายืนรอดอยู่หน้าบ้านอะไรเนี่ย
ก็มารับไงเพื่อนพี่เหรอ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
น้องสาว
ขอบคุณแม่เสาวนิดนะครับ
เพื่อนไอ้นั่นมัน ชื่อธารานี้
พี่ชาย
ไอ้ยอดนะ
ยอดรัก
ฉัน
และน้องสาวเพื่อนชื่ออะไรเนี่ยนี่ไง
เหรอ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อชาว
ฮะ ชื่ออะไรนะครับ
อยากให้ฉันจะแนะนำตัว ชื่อแสลง
ว้ายรูปร่างก็ดีทำไมชื่อจันไรล่ะ
เฮ้ย จันแรม
ฉันเล็
ไม่
ก
ไม่รู้เลยว่าเหอะ
ลิ้นเขาบอกอย่าเล่นลิ้นเล่นลิ้น นี่แหละน้องสาวที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ที่ไม่มีอะไรยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมึงจะฟาดเลยเอางี้ ทาราพ่อไปพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวเช้ามืดต้องเข้าเมืองหลวงอย่าถือสาเด็กกะโหลกกะลาแบบนี้
แล้วเราจะเดินทางกี่โมงดี
นี่ ตี 5เนี่ยเข้าเมืองเลยไปนอนเลยนี่พานอนไปตามไอ้สายยันไป
เราจะนั่งได้
เดี๋ยวเช้าไปปลุกไป เดี๋ยวจะตีแม่งหลังหักเลย
อะไร
ฉันแล้ว เป็นผู้หญิง ฮะ
โตแล้วมาตีอะไรฉันนักหนาฮะ
โต จะโตเป็นสาวแล้วเนี่ยมาทำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนผ่านไปผ่านมาจะหาว่าไอ้สักกะลีพาผู้ชายมาให้น้องมันไม่ดี
นี่ฉันโตแล้วฉันรู้นะว่าอะไร
มองตาก็รู้ที่อะไรอยู่อย่าแม้จะคิดไปทำอะไรกับไอ้ทารานะ
แกดูถูกฉันมากเลยเนี่ย
มันใช่หรือเปล่าล่ะ
ฉันเห็นฉันเป็นคนยังไงนะ
ไม่ใช่ก็ดี
ไม่ใช่หรอก
พี่จะต้องนอนเช้าต้องเข้าเมืองหลวงเดี๋ยวตี
รู้
5ไปปลุกด้วย
ได้
ห้องอยู่ไหน
อยู่
อยู่ไหน
โน่น
ฟาดเลยไปไปนอน
รู้แล้วนะ
นี่ อย่าให้รู้นะเห็นพลาดนะเฮ้ยไอ้ยอดรักไปนอนเลยนะ
สรุปแล้วคืนนี้สนุกทาราเจ้ายอดรักสายยันก็ต้องนอนอยู่ที่บ้านของสักกริน